ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ ช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลนะครับฝากกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมพันธุ์ไผ่ ที่ปลูกแล้วสร้างรายได้ดีนะครับ แล้วก็มาพูดคุยแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ชม พันธุ์ไผ่ที่ เป็นที่ยอดนิยมของเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกไผ่และก็สนใจที่จะปลูกไผ่ในเวลานี้ นะครับพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับใน ช่วงวันนี้ ช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลนะครับนำเสนอพันธุ์ไผ่สะดิ้งให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ยามเช้าวันนี้นะครับ นี่ครับพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่พร้อมปลูก สำหรับเพื่อนๆที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้ง แล้วก็อยากจะปลูกไผ่พันธุ์ไผ่สะดิ้งกัน แนะนำ ให้เพื่อนๆได้ปลูกกันมาระยะหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายทั้งสวนถ่ายทั้งบรรยากาศที่สวนนะครับแล้วก็หน่อของไผ่สะดิ้ง ไผ่สะดิ้งเป็นพันธุ์ไผ่ที่ปลูกและสร้างรายได้ได้ดี นะครับ ไผ่เศรษฐกิจอันดับหนึ่งครับตอนนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก จากพี่น้องเกษตรกรที่เลือกสายพันธุ์ดีๆไว้ปลูกกัน พันธุ์ไผ่สะดิ้งครับเป็นสายพันธุ์ไผ่ที่ปลูกแล้วสร้างรายได้ได้ดีก็คือออกหน่อตลอดทั้งปี ปลูกง่ายนะครับโตเร็วมากๆแล้วก็แตกหน่อได้ดีตลอดทั้งปีนะครับเป็นพันธุ์ไผ่ที่ออกหน่อดกมากนะครับ ไผ่ดอไผ่ทวาย นะครับเป็นพันธุ์ไผ่ที่แตกหน่อให้หน่อดีตลอดทั้งปี สร้างรายได้นะครับ แล้วก็ให้ความมั่นคงกับพี่น้องเกษตรกรที่เลือกที่ไปปลูก สายพันธุ์นี้เลยนะครับ ไผ่สะดิ้งมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเขาจะให้หน่อดี แตกหน่อเร็วให้หน่อดีรสชาติดีอร่อย นี่ครับคือจุดเด่นของเขาก็คือ เป็นสายพันธุ์ที่ออกหน่อได้ดีขยายพันธุ์ได้เร็ว พันธุ์ไผ่สะดิ้งครับเพื่อนๆครับวันนี้ท่านที่สนใจไผ่สะดิ้งท่านที่สนใจที่จะปลูกไผ่ ไม่รู้จะเลือกสายพันธุ์อะไรดีเพื่อที่จะมาปลูกเพื่อสร้างรายได้ นะครับ มุ่งเน้นถึงเรื่องของ ได้น้ำหนักที่ดีแล้วก็ให้ผลผลิตดีมากๆเลยนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งเป็นสายพันธุ์ไผ่พิเศษที่ได้รับการยอมรับ จากพี่น้องเกษตรกรในระยะหลัง 2-3 ปีให้หลังมานี้เองนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เป็น10 กว่าปีที่แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดเหมือนกัน นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรก่อนหน้านี้แต่ว่ามาช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นพันธุ์ไผ่ที่รับความนิยมเป็นพันธุ์ไผ่ที่ ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้ง ท่านที่สนใจที่จะปลูกไผ่สะดิ้งท่านที่สนใจที่จะปลูกเพื่อสร้างรายได้ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับก็ในเรื่องของการปลูกมุ่งเน้นในเรื่องของการขยายพันธุ์มุ่งเน้นในเรื่องของผลผลิต ขยายกอหรือว่าให้ผลผลิตดีนะครับก็ต้องเป็นพันธุ์ไผ่สะดิ้งเท่านั้นนะครับ ไผ่สะดิ้งเป็นสายพันธุ์ที่ อยู่ในพื้นที่เฉพาะจริงๆ วันนี้ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสได้รู้จักพันธุ์ไผ่สะดิ้ง ให้ผลผลิตดีมากๆนะครับและก็ การขยายตัวนั้นเร็ว หน่อรสชาติดีอร่อยมากๆนะครับ สะดิ้งพันธุ์ไผ่ชนิดรสชาติหวานอร่อยมากๆนะครับสำหรับพันธุ์ไผ่ชนิดนี้ เพื่อนๆที่สนใจ ที่จะปลูกนะครับ คำแนะนำสำหรับการปลูกก็จะมีทั้ง มีความหลากหลายในเรื่องของการปลูกนะครับแนวทางปฏิบัติของแต่ละคนก็ต้องยอมรับว่า มีแนวทางที่ต่างกันมากนะครับ ต่างกันก็คือระยะห่างก็ต่างนะครับแนวทางการปฏิบัติโครงงานของแต่ละท่านแต่ละสวน ปลูกนั้นมีความแตกต่างหลากหลายมากๆบางท่านบอกว่า3 คูณ 3 เมตรนะครับสำหรับระยะห่าง หลุมก็จะประมาณ 30 เซนคูณ 30 เซนนะครับกว้าง 30 ลึก 30นะปลูกประมาณสัก ปรุงดินนะครับไม่รองก้นหลุม นะครับแล้วก็ดูแลกันง่ายๆรดน้ำนะครับ แล้วก็รดน้ำก่อนปลูกก็จะดีนะครับ เพื่อที่จะให้รากเขาเดินเร็ว พันธุ์ไผ่สะดิ้งเป็นปลูกง่ายมากครับนะครับเรื่องปลูกก็เป็นหลักการเดียวกับไผ่ทั่วไปแต่ว่า เขาจะปลูกง่ายติดเร็ว ชุดนี้เป็นชุดที่ติดเร็วเพราะว่า ผมจะคัดเฉพาะที่มีรากเยอะๆให้กับเพื่อนๆนะครับก็ต้องเน้นเลยว่า ชุดนี้มีรากเยอะมาก นะครับแล้วก็พร้อมโต พร้อมแตกยอด นะครับพร้อมแตกใบ ในส่วนของใบเนี่ยเราจะเอาออกก็ได้นะครับเอาออกนิดหนึ่งก็ได้ แต่งเพื่อที่จะเอาใบใหม่เข้ามา แต่งเพื่อที่จะให้เขาแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับคือผลดีมากๆก็คือ ส่วนไผ่ชุดนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าพร้อมที่จะออกหน่อแล้วนะครับเป็นไผ่ที่มีรากครบทุกอย่าง ดีหมดเลย ก็ต้องยอมรับว่าไผ่ชุดนี้พิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูก พันธุ์ไผ่สะดิ้ง ที่ต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นไผ่ชนิดที่ให้หน่อเร็ว ผลผลิตดี ออกหน่อตลอดทั้งปีนะครับ ไผ่สะดิ้งนะครับ เพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์ ก็เหมือนเดิมนะครับ โทรสายตรง โทรแอดไลน์ แอดไลน์แล้วก็โทรสายตรง หรือว่าแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้ทางไลน์ก็ได้ หรือจะโทรสายตรงพูดคุยกันเลยโดยตรงเลยก็ได้ ก็จะดีก็จะเร็วด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสายพันธุ์ ต้องการต้นพันธุ์สวยๆดีๆ วันนี้ก็มีให้กับเพื่อนๆได้แบ่งปันกันนะครับ โทรสายตรงนะครับ 093-965-4964 ได้เลย โทร 093-965-4964 แอดไลน์หรือว่าโทรสายตรงนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ สอบถามกันรายละเอียดกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ฝากกดแชร์คลิปไปด้วยนะครับ ฝากกดกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนลวันนี้ก็นำพันธุ์ไผ่ชนิดพิเศษมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ยามเช้าวันนี้นะครับ ไผ่สะดิ้งครับ ไผ่สร้างรายได้ ไผ่สร้างอาชีพ ไผ่ที่ออกผลผลิตดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกท่านครับ